ดีค่ะ พบกับน้องหญิงกันอีกแล้วนะคะ บ้านสวยบ้านดี by จักรพัฒน์ Property ค่ะ วันนี้นะคะน้องหญิงพาลูกค้ามาดูกันที่หมู่บ้านร่มทิพย์นะคะ อยู่ในบนถนนหทัยราษฎร์นะคะ ในซอยหทัยราษฎร์33 เรานั่นเองนะคะ หลังนี้นะคะ ขนาดไซส์ 16 ตารางวานะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ตกแต่ง renovate ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงพาดูด้านในกันนะคะ ภายในบ้านนะคะ สามารถจอดรถ1ได้ 1 คันนะคะ หน้าบ้านได้อีก 1 คัน 2 ฝั่งขึ้นระแนงกับหลังคาหน้าบ้านให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งให้แล้วนะคะ หน้าบ้านมีปั๊มน้ำแทงน้ำนะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดเข้ามาในบ้านค่ะ หลังนี้เพิ่งทำเสร็จเลยนะ หลังนี้นะคะ ตกแต่งโทนสไตล์สีแบบสีขาวๆเทาๆเนาะโมเดิร์นนี่นะคะ แต่ก็มีแอบบางมุมก็น่ารักน่ารักนะคะ มีโซฟานะคะ รวมถึงชั้นวางทีวีนะคะ ผนังตรงนี้นะคะ ตกแต่งออกแบบอันนี้แถมให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ตรงโถงนี้ก็ทำฝ้าซ่อนไฟสวยๆให้แล้วด้วยนะคะ ถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขนาด 4 ที่นั่งแบบนี้นะคะพร้อมโคมไฟสวยๆตัวนี้เราก็แถมให้นะคะ รวมถึงห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างเราทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ กระเบื้องสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนอ่างล้างหน้านะคะ อยู่ข้างนอกนั่นเองนะคะตรงนี้ ถัดเข้ามาค่ะ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเป็นห้องครัวตัว L นะคะ ขนาดสักประมาณ 3 เมตรกว่าๆได้นะ ก็จะมีเตาแก๊สมีฮูดดูดควันนะคะ ตัวนี้ก็แถมและติดตั้งให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ติดตั้งสำหรับให้ลูกค้านะคะ วางเครื่องซักผ้านั่นเองนะคะ มีก๊อกน้ำนะคะ มีท่อน้ำทิ้งน้ำดีเนาะ แล้วก็ปลั๊กไฟนะคะ พร้อมมากๆเลยนะคะ ตรงโซนนี้นะคะเป็นเดี๋ยวพาขึ้นด้านบนกันนะคะค่ะขึ้นมาบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอห้องนอน 2 ห้องน้ำกับห้องน้ำ1ห้องเนาะเดี๋ยวพาดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนบริเวณหลังบ้านนะ ลูกค้าวางเตียง 5 ฟุต 6 ฟุตได้เลยนะคะ มีหน้าต่าง 1 บานนะ ติดแอร์สักประมาณ 9,000 BTU ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ ห้องน้ำชั้น 2 ทั้งกระเบื้องและสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่หมดเลยนะ ห้องนี้ก็กว้างมากๆเลยค่ะ ห้องนอน master ค่อนข้างกว้างมากนะคะ อันนี้มีเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้เราแถมให้กับลูกค้าเลยนะคะ พิเศษสำหรับหลังนี้นะคะ แถมให้ฟรีเลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังหาทาวน์โฮมสวยๆนะคะ ในเขตคลองสามวามีนบุรีนะคะ หญิงฝากหมู่บ้านร่มทิพย์นะคะ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์ค่ะ ซอยหทัยราษฎร์33 นะคะ ขนาดไซส์ 16 ตารางวานะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่แถมให้ก็จุกๆ ครบครันมากๆเลยค่ะ หลังนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะนัดชมบ้านนะสามารถนัดชมได้ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะถ้าไงวันนี้น้องหญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ